บ้านโมเดิร์นสไตล์นอร์ดิกไปดูกันค่ะ คุณสโบคะพาไปดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
หลังนี้พื้นที่ขนาดเท่าไหร่คะ
อ่าหลังนี้มันจะเป็นบ้านสองหลังต่อกันค่ะหลังหลังหนึ่งจะ หกจุดหกคูณสาม เมตรค่ะสองหลังพื้นที่ใช้สอยรวมก็จะประมาณ สี่สิบ ตารางเมตรเป็นอ่าถ้าไม่รวมชั้นบนถ้ารวมชั้นบนก็อีก
อืม
สี่สิบ เป็น แปดสิบค่ะ
มีระเบียงด้านบนให้ด้วย
ใช่ค่ะข้างบนจะมีบันไดแล้วก็มีระเบียงขึ้นไปด้านบนได้อีกค่ะ
ตรงนี้ก็ให้ไปด้วย
อ่าอันนี้จะเป็นส่วนที่ทำเพิ่มค่ะ
ทำเดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยค่ะ เข้าทางไหนเอ่ย
ได้ค่ะเข้าได้สองทางเลยค่ะ
โอเค เข้าเข้าด้านนี้ก็ได้
ทางนู้นก็ได้ค่ะ
โอ้ยชอบมากหน้าต่างวงกลม
<chuckles>
อันนี้ทำจากไม้หรือทำจากอลูมิเนียมคะ
อ่าอันนี้เป็นหน้าต่างไม้ค่ะ
ไซส์เท่าไหร่เอ่ย
อ่าไซส์แปดสิบคูณแปดสิบค่ะอะไรเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมเข้ามาดูค่ะข้างใน มันคือคาเฟ่ มันคือคาเฟ่จริงๆ
<chuckles> ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็น feel แบบคาเฟ่สไตล์มินิมอล
ใช่
เกาหลีเกาใจ
ค่ะเป็นโทนใช่โทนขาวโทนไม้อะไรเงี้ยจะขายดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยว พาไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะอย่างอันนี้ก็คือตรงนี้ก็เลือกได้ว่าลูกค้าจะกั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะคืออันนี้เราก็ทำเป็นห้องเก็บของ
ตรงนี้ตรงนี้ห้องเก็บของอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะไม่กั้นเลยก็ได้หรือว่าอ่าอันนี้ก็คือถ้าเกิดคนเอาไปเป็นบ้านก็เป็นห้องน้ำได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอืมติดไฟมาให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
หลังนี้มีแถมแอร์ด้วยคุณผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะ
กี่ บีที ยู คะตัวนี้
เก้าพัน บี ที ยู ค่ะ
เก้าพัน บี ที ยู
ใช่ค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วผมจะบอกว่า
ประมาณนี้
ออกแบบมาเพื่อเป็นสไตล์คาเฟ่เลย รู้สึกชอบจังเลย ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีบ้านแบบนี้อยู่ในสวนนะคะ ไม่ต้องไปไหนแล้ว อยู่บ้านนั่นแหละนั่งทำงานอยู่บ้านกินกาแฟอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนได้เที่ยวคาเฟ่แล้ว
แล้วก็แบบนี้จะขายดีมากเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยมันเยอะมันเหมือนมันมีสองสองหลังอยู่ในอยู่ในตัวเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นดาดฟ้าลูกค้าที่ชอบก็คือชอบดาดฟ้าเพราะว่ามันตอนเย็นๆอย่างเงี้ยมันขึ้นไปแล้วเอาหมอนเอาอะไรไปวางอะไรเงี้ยค่ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะทางนี้เลยค่ะ
ไปเลย
เดินเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
นี่แสดงว่าเรามาตั้ง
นี่ค่ะ
โต๊ะลูกค้าข้างบนก็ได้ใช่ไหมคะ กลางคืนติดไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือกะว่าเดี๋ยวตอนเปิดคาเฟ่ก็คือจะมีข้างบนด้วยติดไฟติดอะไร
โอ้ยบรรยากาศดี บรรยากาศดีมากข้างบน
ประมาณนี้ค่ะก็
บรรยากาศดีมากค่ะ วัสดุที่ทำดาดฟ้านี่ทำจากอะไรคะ
อ่าเป็นพื้นเหมือนข้างล่างเลยค่ะเป็นอ่าไฟเบอร์ซีเมนต์ใช่ค่ะสิบหกมิล
ไฟเบอร์ อ่า ไฟเบอร์ซีเมนต์ อ๋อ
ก็จะเดินได้รับน้ำหนักได้เยอะอยู่ข้างบนได้ประมาณสิบห้าคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม นี่ตั้งโต๊ะได้น่าจะเป็นสิบเลยมั้งโต๊ะเล็กๆนะคะหมายความว่านั่งสองสามคนอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ <chuckles>
น่าจะได้เป็นสิบเลย
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าทำร้านคาเฟ่ร้านนี้ข้างล่างมันอาจจะดูเล็กหน่อยเพราะว่ามันมีเคาน์เตอร์มีอะไรด้วย แต่ข้างล่างก็จุได้สักสี่ห้าโต๊ะก็ได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยน่าจะได้เป็นสิบนะคะคุณผู้ชม แต่มันอาจจะต้องตั้งตอนกลางคืนเพราะว่ากลางวันมันร้อนอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่
สวยมากๆเลยบ้านสไตล์คาเฟ่ ราคาเท่าไหร่คะคุณโซโบ
อ่าอย่างหลังนี้เลยอะค่ะจะราคาสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันค่ะ
ส่วนใครอยากได้คาเฟ่สวยๆแบบนี้ไปตั้งในสวนนะคะ ก็ดูที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวผลปักหมุดพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ